รายงานผลการดำเนินงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ดำเนินการจัดการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โดยการพบกลุ่มแบบออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Google Meet Zoom Line Facebook และช่องทางอื่นๆ ปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โดยมีนางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ เข้านิเทศสนามสอบ ณ สนามสอบโรงเรียนป้อมนาคราชสวาทยานนท์ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพนักศึกษากศน.ด้านกีฬา และส่งเสริมสุขภาพ กศน.เกม ณ สนามกีฬาเทศบาลกลางแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ภารกิจตามนโยบายสำนักงานกศน.จังหวัด นโยบายสำนักงานกศน.เข้าร่วมโครงการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสมุทรปราการ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายสุภมิตร ชินศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในการประชุม เข้าร่วมการประชุมประสานแผนผู้บริหาร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ มีพิธีมอบเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศประเภทผู้อำนวยการกศน.อำเภอดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีนางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การทำวิจัย เพื่อพัฒนาคุณภาพทางวิชาการของครูและบุคลากรทางการศึกษา ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุม เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การทำวิจัยเพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย มีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ รองศาสตราจารย์ดร.สันติ ศรีสวนแตง รองศาสตราจารย์ดร.ประสงค์ ตันพิชัย จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน และดร.รุ่งอรุณ ใสโสภณ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านส่งเสริมมาตรฐานการศึกษานอกโรงเรียน สำนักงานกศน.เป็นที่ปรึกษา โดยมีนางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุม ณ อิงธารรีสอร์ท จังหวัดนครนายก ดำเนินการจัดการประชุมบุคลากรประจำเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อชี้แจงข้อราชการ โดยมีนางสาวนันทพัฒน์ ศรีวิเชียร ผู้อำนวยการ เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์ กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา และกำนันอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ณ ที่ว่าการอำเภอพระสมุทรเจดีย์ งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชนอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ให้บริการด้วยความมั่นใจ ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนทั่วไปจำนวน 105 คน นักศึกษาการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 95 คน บอร์ดส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันมาฆบูชาและวันวาเลนไทน์จำนวน 2 เรื่อง สาระความรู้ในรูปแบบจดหมายข่าว เรื่องต้องรู้ ควรรู้ น่ารู้ ผ่านโซเชียลมีเดียหมุนเวียนทุกวันจำนวน 31 ฉบับ องค์ความรู้ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนอำเภอพระสมุทรเจดีย์จำนวน 3 เรื่อง ผลิตสื่ออีบุ๊กจำนวน 2 เรื่อง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านองค์ความรู้ และแบบทดสอบพร้อมมอบเกียรติบัตรออนไลน์จำนวน 4 เรื่อง เทศกาลตรุษจีน วันวาเลนไทน์ วันมาฆบูชาและพุทธสาวก พระนารายณ์มหาราช รวมผู้รับบริการเชิงปริมาณ 2,131 คน เชิงคุณภาพคิดเป็นร้อยละ 87.67 ดำเนินการจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระและเจิมป้ายสถานศึกษา โดยนิมนต์พระสงฆ์จำนวน 5 รูป มาเพื่อพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์
And her gold is not in her. She's a